สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก Facebook ทุกท่าน ครับวันนี้เรามาดูนะข้อมูลนะครับสูตรหลักร้อยบนนะครับ ร้อยบน งวดที่แล้วนะครับเราฟันนะไปตัวเดียวนะครับทั้ง4สูตรนะครับชนนะกันตัวเดียวนะครับ หลักร้อยบนนะครับ สูตรแรกนั้นเป็นนะครับ วิ่งนะตัวเดียวนะครับปักหลักร้อยบนนะครับ0นะมาตามนัดนะครับ งวดที่แล้วฟันนะหลักร้อยบนนะครับได้แค่คู่โต๊ดนะ01นั่นเองนะครับ <laughs> สูตรแรกนะครับได้0นะครับแล้วก็หลักร้อยบนนะครับสูตรที่2เนาะได้05นะครับ สูตรที่3นะครับ60นะสูตรสุดท้ายนะครับ เป็นวิ่งตัวเดียวปักหลักร้อยได้5นะครับในงวดที่แล้วหลุดไปนะเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ4สูตรนะวันนี้เราก็จะมาลงข้อมูลเดิมนะครับ4สูตรเช่นเดิมนะครับนะสำหรับข้อมูลหลักร้อยบนนะครับก็จะเน้นไปที่3สูตรที่เดินดีนะครับนะ มาดูข้อมูลและก็แนวทางกันนะครับ ผลการคำนวณนั้นเป็น เพียงนะครับการคาดคะเนนะผลนะครับที่จะออกในงวดนี้เท่านั้นนะครับดังนั้นก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ สมาชิกทุกท่านนะโปรดจงใช้นะครับวิจารณญาณนะของท่านในการรับชมแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองนะครับทุกๆสูตรทุกๆข้อมูลนั้นเป็นเพียงการคาดคะเนนะครับความน่าจะเป็นของตัวเลขนะครับในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ มาดูสูตรแรกนะครับหลักร้อยบนนะครับสูตรนี้ใช้วิธีการคำนวณนะครับใช้หลักแสน2ครั้ง หลักร้อยบน1ครั้งนะครับหลัก10ล่าง1ครั้ง หลัก10เลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 2ครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 3ครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งจากนั้นบวกด้วย6คงที่นะครับ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งก็บวกกันก่อนนะครับ8บวก8ได้16 9บวก9ได้18นะครับแล้วก็5บวก5ได้3ครั้งนะครับได้15นั่นเองนะครับงวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับ6บวก0ได้6 6บวก3ได้9 9บวก9ได้18 18บวก8ได้26 26บวก5ได้31 31บวก4ได้35 35บวก6ได้เท่ากับ41ได้1นะครับในงวดที่แล้วสูตรนี้สูตรแรกนะครับ3ตัวบนออก159สถิติ1 2 3 4 5 6 7 8 9งวดนะครับงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่9นะ นะครับ งวดที่ผ่านมา ผลบวกนะครับ2บวก6ได้8 8บวก0ได้8 8บวก7ได้15 15บวก6ได้21 21บวก0ได้21 21บวก3ได้24 24บวก6ได้30นะครับ งวดที่ผ่านมารางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก0 1 2นะครับ วิ่งบนปักหลักร้อยแม่นจริงนะครับเข้าจริง0นะครับปักหลักร้อย สูตรแรกนะครับวันนี้เรา มาเริ่มกันที่สูตรแรกกันเลยนะครับเนาะ ผลรางวัลที่1นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ155012 155012นะครับ เราลงข้อมูลกันทีละวันละ 3-4 สูตรเลยนะครับนะ2ตัวล่างเป็น06นะครับเลขหน้าครั้งที่1 2 4 7เลขหน้าครั้งที่2นะครับ7 3 6เลขท้ายครั้งที่1 5 4 0นะครับแล้วก็เลขท้ายครั้งที่2 2 3 6นะครับเพื่อนๆที่เพิ่งจะเริ่มฝึกคำนวณนะครับก็มามาร์กตำแหน่งตามผมเลยนะครับ ใช้หลักแสน2ครั้งนะครับหลักร้อยบน1ครั้งหลัก10ล่าง1ครั้งหลัก10เลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 2ครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 3ครั้ง หลักร้อยนะครับ เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งจากนั้นบวกด้วยเลข6คงที่นะครับ บวกตัวเลขมากกว่า1ครั้ง1บวกกัน2ครั้งได้2นะครับ6บวกกัน2ครั้งได้12 5บวกกันนะครับ3ครั้งได้15ผลบวกนะครับวิ่งบนตัวเดียวนะครับ9งวดรวด1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ2บวก0ได้2นะครับ2บวก0ได้2 2บวก4ได้6 6บวก2ได้8 8บวก5ได้13นะครับ13บวก2ได้15 15บวก6ได้เท่ากับ21นะครับงวดนี้วิ่งตัวเดียวปักหลักร้อยบนนะครับเลข1นะสูตรแรกนะครับสูตรที่1ทีนี้มาดูสูตรที่2นะครับเป็นสูตรปักหลักร้อยบนนะครับแบบ2ตัวนะครับมีสถิติอยู่ที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14งวดรวดนะครับนะมาดู สูตรและก็วิธีการคำนวณนะครับ สูตรนี้ใช้หลักหมื่น1ครั้งนะครับหลักพัน2ครั้งหลัก10บน1ครั้งโทษทีหลักร้อยบนนะครับ1ครั้งหลัก10บน1ครั้ง หลัก10ล่าง1ครั้งนะครับหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 2ครั้งจากนั้นบวกด้วย2คงที่นะครับ9บวก9ได้18นะ8บวก8ได้16นะครับจะได้ผลบวกดังนี้7บวก6ได้13 13บวก1ได้14 14บวก7ได้21 21บวก8ได้29 29บวก4ได้33 33บวก8ได้41 41บวก2ได้เท่ากับ43นะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข3จากนั้นบวกด้วย5คงที่นะครับ3บวก5ได้เท่ากับ8นะครับงวดแรกรางวัลเลขท้ายนะครับ3ตัวบน372นะครับหลักร้อยบนเป็นเลข3นะครับ จากนั้นก็เดินนะครับ14งวดนะ งวดแรกนะครับผ่านไปนะ0นะครับงวดนี้1นะครับเป็นงวดที่2จะผ่านหรือไม่นะ มาดูงวดที่ผ่านมานะครับ วิ่งบนนะตัวเดียวนะครับ <coughs> ผ่านไปแล้วสูตรนี้เป็น2ตัวนะครับ ผลบวก5บวก6ได้11 11บวก6ได้17 17บวก4ได้21 21บวก0ได้21 21บวก3ได้24 24บวก4ได้28 28บวก2ได้เท่ากับ30ได้0นะครับจากนั้นบวก5คงที่ได้5งวดที่ผ่านมานะครับรางวัลเลขท้าย3ตัวบนคือ0 1 2นะครับ วิ่ง0กับ5เข้า0นะครับที่หลักร้อยบนนะครับ ก็ ไปชนกันอีกแล้วนะครับ0นะกับ วิ่งตัวเดียวบนนะครับมาดูงวดนี้มันจะชนกันหรือไม่นะ ก็ดูเป็นแนวทางและก็ข้อมูลนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ชอบก็เลือกนำไปใช้งานนะครับไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงกันไปนะครับ ผลรางวัลที่1นะครับ155012นะครับ155012นะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวบน2ตัวล่างโทษที06นะครับแล้วก็รางวัลเลขท้ายครั้งที่2นะครับ236 236ใช้หลักหมื่น1ครั้งหลักพัน2ครั้งร้อยบน1ครั้ง10บน1ครั้ง10ล่าง1ครั้ง ร้อยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้ง10เลขท้ายครั้งที่2 2ครั้งจากนั้นบวกด้วย2คงที่นะครับ5บวกกัน2ครั้งได้10 3บวกกัน2ครั้งได้6ผลบวกจะได้ดังนี้นะครับ5บวก0ได้5 5บวก0ได้5 5บวก1ได้6 6บวก0ได้6 6บวก2ได้8นะครับ8บวก6ได้14 14บวก2ได้เท่ากับ16 ได้ตัวแรกนะครับเป็นเลข6นะจากนั้นนะครับบวกด้วย5คงที่นะครับ6บวก5ได้เท่ากับ11นะครับ อ้าวเหมือนจะชนกันแล้วนะร้อยบนนะครับนะ ร้อยบนนะครับ สูตรแรกวิ่งตัวเดียวนะครับ1นะ สูตรที่2นะครับ6 1ชน1แล้วนะครับนะ ทีนี้มาดูนะครับสูตรที่3นะครับสูตรที่3งวดที่แล้ว ได้06นะครับ สูตรนี้มีวิธีการคำนวณนะครับใช้หลักแสนนะ3ครั้งนะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้ง หลักหน่วยนะครับเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งหลักร้อยนะครับเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วย3คงที่นะครับมีตัวเลขบวกกันมากกว่า1ครั้งนะครับเป็นหลักแสน0บวกกัน3ครั้งได้0นะครับผลบวกจะได้เท่ากับ0บวก0ได้0 0บวก9ได้9 9บวก5ได้14 14บวก4ได้18 18บวก1ได้19 19บวก3ได้เท่ากับ22นะครับสูตรนี้บวก4คงที่ได้เท่ากับ6นะครับงวดแรก2 3 5หลักร้อยบนเลข2นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้นะ3 6 18นะครับ8บวก8ได้16 16บวก8ได้24 24บวก1ได้25 25บวก3นะครับได้28 28บวก5ได้33 33บวก3ได้เท่ากับ36 6บวก4คงที่ได้เท่ากับ10นะครับงวดที่ผ่านมารางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับ0 1 2นะครับ หลักร้อยบนนะครับเป็นเลข0สูตรนี้ให้0กับ6นะครับ เข้าเป็นสูตรที่3นะครับงวดนี้เราจะได้ฟันนะหลักร้อยบนนะครับกันเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือไม่นะครับ มาคำนวณกันเลยนะครับ155012นะครับ155012นะครับ ใช้เลขหน้าครั้งที่1 2 4 7 7 3 6 5 4 0 2 3 6หลักแสนนะครับ3ครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งหลักร้อยนะครับเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วย3คงที่1บวกกัน3ครั้งได้3นะครับจะได้ผลบวกดังนี้3บวก7ได้10 10บวก6ได้16 16บวก0ได้16 16บวก2ได้18นะครับ18บวก6ได้24 24บวก3ได้เท่ากับ27นะครับได้ตัวแรกเป็นเลข7จากนั้นบวกอะไรคงที่นะครับ บวก4คงที่7บวก4ได้เท่ากับ11นะครับอ้าว สูตรสุดท้าย 7 1 นะครับโอ้หลักร้อยบนงวดนี้ฟันกันได้เลยนะครับนะ1ตัวเดียวนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับนะหลักร้อยบนนะครับฟัน1ตัวเดียวเลยนะครับนะ1นะชนกันนะครับที่3สูตรเลยนะครับนะ โอ้นะครับได้ฟันหลักร้อยกันอีกแล้วนะในงวดนี้นั่นเองนะครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านเนาะ <coughs> ถ้าหลักร้อยบนนะครับมา1นะชุด3ตัวบนนะครับประกบกับ4สูตรนะครับ4สูตรนั้นจะได้นะ158นะครับ153 156นะครับแล้วก็159 183นะครับ186 189นะสำหรับเพื่อนๆที่จะรีบจิ้มกันนะครับก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับจิ้มกันไปก่อนนะ136นะครับ139สุดท้ายเป็น169นะครับก็ยังนะครับเน้นกันไปอยู่ที่นะครับชุดนี้กันไปก่อนนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับเนาะ ข้อมูลนะครับ3ตัวบนนะถ้าหลักร้อยนะครับ3สูตรนี้นะครับ เดินต่อในงวดนี้นะครับฟันไปนะในตัวเลขเหล่านี้เลยนะครับเป็นชุดคู่โต๊ดก่อนนะครับนะรอดูปักหลัก10กันก่อนนะครับนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับไปวิเคราะห์พิจารณากันดู มาดูกันอีกสักหนึ่งสูตรนะครับนะหนึ่งสูตรนะสูตรนี้นะครับงวดที่แล้วหลุดไปนะครับนะ012นะครับ วันนี้จะมาไหมเดี๋ยวคำนวณกันไปเลยนะครับ155 012นะครับตัวเลขจะไปชนกันหรือไม่นะครับนะ06 247นะใช้เลขหน้าครั้งที่2นะครับ736 736 540และก็236นะครับ236หลักแสนนะครับ1ครั้งหน่วยบน1ครั้ง10ล่าง1ครั้งนะครับ10เลขหน้าครั้งที่2 1หน่วยเลขหน้าครั้งที่2 1ร้อยท้ายครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 1นะครับ10ท้ายครั้งที่2 2หน่วย ท้ายครั้งที่2 1นะครับบวก1คงที่6บวก6ได้12 3บวก3ได้6นะครับ1บวก2ได้3นะครับ3บวก0ได้3 3บวก3ได้6 6บวก2ได้8 8บวก5ได้13 13บวก6ได้19 19บวก6นะครับได้25 25บวก1ได้26นะครับ สูตรนี้ได้วิ่งนะครับ6นะ ดังนั้นนะครับตัวรองนะครับหลักร้อยบนนะครับเป็นเลข6เนาะ นะครับไม่ชนใครเลย7เนาะนะครับเน้นที่สุดนะครับหลักร้อยบนนะครับ 1รอง6นะครับและก็7นะ อันนี้ให้3ขีด2ขีด1ขีดนะครับวันนี้นะครับข้อมูลหลักร้อยบนนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะถ้าสูตรเดินต่อนะครับฟัน หลักร้อยบนนะครับ1ตัวเดียวนะครับตอนนี้จับชุดคู่โต๊ดนะครับ158 153 15 156 159นะครับถ้า5มานะ นะครับถ้า5ไม่มานะ8มานะครับ183 186 189นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับนะ136 139และก็169นะครับเป็นข้อมูลนะ3ตัวบนชุดคู่โต๊ดนะครับในงวดนี้กันนะครับข้อมูลน่าจะ ไม่หนีจากตรงนี้นะครับในงวดนี้นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูเลขปักหลักนะครับสูตรอื่นๆกันต่อนะครับสำหรับข้อมูลวันนี้นะครับเอาข้อมูลหลักร้อยบนไปวิเคราะห์พิจารณากันดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ